ไชน์มัสแคทสดปั่นนุ่มชีสเมนูใหม่ บอกเลยว่าหายากมาก มีแค่ ยี่สิบ แก้วต่อหนึ่งวัน นี่เราก็ได้มาแล้วนะทุกคน แก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคน เขาบอกว่าใช้องุ่นแท้เลย นี่ด้านล่างมีเนื้อองุ่นด้วย นี่ยังไม่โดนนุ่มชีสนะ อร่อยแล้วอะ หอมกลิ่นชาแล้วก็มีเนื้อองุ่นให้เคี้ยว หวานกำลังพอดี กินแบบรวมกัน หอมชีสมากเข้ากันมาก แค่นั้นแหละบาย